ตอนนี้เป็นทุเรียนระยองนะครับผม โลละ 180 บาทนะครับ ตลาดนัดดีดีแลนด์นะครับผม นี่เป็นทุเรียนเกรด A นะครับ ของเจ๊นกนะครับ นี่ดูเนื้อเลย นี่แบบกรอบนอกนุ่มใน พรีเมียมมากนะครับเนื้อ
เปลือกบางมากค่ะ
เปลือกบางมากนะครับ สวยมากเลยนะครับ
ลูกนี้กี่โลนะคะเจ๊
2 โล 6 ขีด
2 โล 6 ขีด